สบายดีจ้า สบายดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้ตี 5 ครึ่ง ออกมายามกุ้งพี่น้อง น้ำขอนเลยออกมาใส่กุ้ง ว่าสิใส่ไปก้อยแน่ แล้วก็สิใส่ไปเทลงหนองแน่ ย่านมันดับ เพราะว่ากุ้งหนองนี่มีก็ย้อนเฮาเอามาเทปล่อยไว้ มันก็เลยมีเนาะ บัดนี้ปีนี้มันแห้งแล้งแฮงแล้ว น้ำมันสิแห้งพี่น้อง เหลือน้อยเดียวหนึ่ง ปกติน้ำสระนี่บ่เคยแห้งนะ มีปีนี้นี่ละสิแห้ง เสียงพ่อบ้านประกาศ ประกาศเก็บเงิน บ้านได้จ่ายเพิ่นอยู่ จะว่าเหลือหลัง เหลือเฮือนสุดท้ายแล้วบ่จัก เพื่อว่าเก็บเงินสร้างหมู่บ้าน เฮือนละ 1,000 บาท เบิ่งในน้ำมันขอนนะพี่น้อง น้ำมันสิเบิดแล้ว ก็เลยเมื่อวานนี่ออกมาเบิ่ง ย่านน้ำมันเบิด เพราะคันน้ำมันแห้งกุ้งก็สิดับ ก็เลยมาใส่ออกไปคือสิถืกดีแล้วก็ใส่ไปกินแน่ เอาไปปล่อยแน่ เห็นว่าอำมาลาสิมาหามื้อนี้ บ่รู้ว่าสิมาจริงหรือเปล่า ข่อยเฮือนข่อยอยู่นอก ข่อยบ่ได้ยินเด้ บัดอยู่นาทางพี้บ่ได้ยินเนาะ ทางเฮือนพอล ล่าบ่ได้ยินนะ ก็ว่าเราอยู่ในเฮือนบ่ได้ยิน เดี๋ยวเราจะลงไปเบิ่งก่อนว่า หากน้ำขอนปานนี้กุ้งมันต้องถืกอยู่แล้วเนาะ น้ำแห้งก้นสระเลย จะอิหยังแซวๆ ปลาซิวหรือกุ้งหรืออิหยัง เมื่อวานนั้นมันแดด มันแห้งแล้งหลาย นางเลยออกมาเบิ่งว่า โอ้ย ย่านกุ้งดับเด้ ย่านน้ำแห้ง ก็เลยออกมาใส่ เอาไปเทลงหนองก่อน น้ำเย็นจังเลย ใส่สี่หลัง ส่วนตอนนั้นมันอยากเพแล้ว เพราะใส่ดนแล้วเนาะ ลวดมันหัก มาดูว่ามันจะได้กุ้งไหมเอ่ย ปาก ปา มันเข้าบ่ได้บ่นี่นะ ตรงนี้พี่น้อง เบิ่งในกุ้งนะ ค้างอยู่เทิงเต็มจะเสียอยู่ มีฮอดปลาซิว ปอ หลังนี่หลังเดียวกับ ขากินบ่เบิดแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือกุ้งนะคะ นี่หลังเดียวก็กินบ่เบิดแล้วล่ะจ้ะ ดูกันว่าเยอะขนาดไหน นี่ ความหลายของมัน เดี๋ยวไปดูหลังที่สอง น้ำมันเริ่มขอนแล้ว ปลา หลังที่สองนะคะ นี่หลังที่สอง ไปเอาหลังที่สาม หลังที่สี่ หลังนั้นสิถืกอยู่บ่ มันหัก มันแล้งหลาย น้ำจนแห้ง ปกติสระนี่บ่ค่อยแห้ง หลังนี้บ่หลายปานใด หลังที่เพนี่ถืกเสยเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ ขนาดเพ ผู้ ผู้ ขนาดเพจนพอก้อย หลังนั้นก็ได้ หลังนี้ถืกหลายสุด ขาวจั๊วะเลยจ้า นี่ โพดว่างามเนาะ งามอีหลีกุ้ง หลังนี้กะบ่หลายปานใด ส่ำสิก้อย เราจะเอากุ้งก่อนนะคะ นี่ ความหลายของมัน ปลาแตกแซว นี่กุ้ง ยามเสร็จแล้วพี่น้อง สี่หลังนะคะ ใส่อยู่หนองนี่ ยามเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ นี่ เยอะมาก งามๆ ทั้งนั้นเลยกุ้งนะพี่น้องเอ้ย ต้องกลายเป็นรักสั้นๆ ใจอ่อนนอเรา นี่ มันคือกุ้ง มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้า ก้อยนำ ปล่อยนำ ก้อยนำค่ะ เผื่อมันใหญ่ เพราะน้ำนี่มันสิแห้งแล้ว มันกะดับแล้ว น้ำแห้ง น้ำหนองใดก็สิแห้งเบิดละจ้า หนองนี่หนองใหญ่กับผู้ ปกติหนองนี่ละแห้ง น้ำสิบ่บกจักที มันแห้งมันแล้งพี่น้อง ตามห้วยตามฮ่องแห้งบ่มีฮอดน้ำ โพดโพ ปีนี้เป็นปีแห่งการแล้ง อากาศ 43 องศา เมื่อวานนี้ฮ้อนจนแบบว่า ขี่รถไอ้ซ้ำขี่รถใส่อายกองไฟ มาดูหนองนี้มันมีแหนว่ามันจะได้เยอะไหม กุ้งตัวใหญ่มาก หนองนี่มันมีแหน กุ้งมันเลยตัวใหญ่ ป๊าด มีปลาซิวด้วย นี่ กุ้งตัวใหญ่แฮง ป๊าด หลังเดียว จะล้น หลังเดียวก็เกินคำว่าพอก้อย มันมีแหนได้อยู่นี่พี่น้อง อีกอย่างสระกะสระใหญ่ สังเกตแหน ปลาไถ่น้ำ เยอะมาก แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย แล้วก็มีปลาซิวนำ กุ้งสระนี่ตัวใหญ่แฮงอีหลี เดี๋ยวจะจกให้ดูว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหน กุ้งหนองที่พอลล่าใส่เมื่อกี้สิตัวน้อย อันนี้สิตัวใหญ่ นี่ ว้าย มันจะปักมือ นี่ ผู้ ความว่าหลาย ปลากุ้งพี่น้อง เราจะเอาไปก้อยแล้วก็จะเอาไปปล่อยนะคะ เหลืออีกสองหลัง มีทั้งเบิดแปดหลัง โอ้โห งามอีหลีอะหลอ งามมากๆ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย คือสิแม่นตัวใหญ่ยำแหน่ ปลาบู่สองตัว ถูกปลาบู่สองตัวนะคะ แต่นางก็จะปล่อยกลับคืนนะคะ กุ้งตัวใหญ่อีหลีหนองนี่นะ นี่ แล้วเราจะเมือรดผักเราดีกว่าจ้ะพี่น้องค่ะ ต้นหกต้นไม้เช้าแลงเช้าแลงนะคะ นี่กุ้งนะ ความว่าได้หลาย กินยังไงก็ไม่หมดจ้ะ เพราะว่าเอาก้อยสู่เขาอำมาลากินเนี่ย อำมาลามาวันนี้ นี่ ปอ สิเอาไปปล่อยเอาพันธุ์มัน ไปปล่อยลงหนองเผื่อมันรอด ปลาก็สิบ่กินมันดอก นี่ กุ้งสะออนสดๆใหม่ๆจากธรรมชาติ บ่แม่นกุ้งเลี้ยงนะคะ โพดโพ สดๆใหม่ๆจากธรรมชาติ จับเองเด้อจ้า นางก็เก่งนะคะ มาหาใส่กุ้งเองก็เป็น เสร็จแล้วก็สิเมือแล้วพี่น้อง สิกุ้งกะคำว่าได้หลาย สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สิเมือหดผักหดต้นไม้ก่อนจ้ะพี่น้อง ตื่นแต่เช้า เมื่อคืนนี้นอนหลับปางตาย เพราะว่ากินยาอ้วนแต่ละมื้อมันเลยเฮ็ดให้นอนแบบว่า เฮ็ดให้นอนม่วนนอนอิ่ม เพราะว่าเราอยากอ้วน มันคือกุ้ง โอ้ย โอเคค่ะ สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณที่ยังติดตามจ้า บ่แน่มื้อนี้อำมาลาสิมาเล่นนำ เพิ่นว่าอาจสิมานอนเล่นนำจักคืนหนึ่ง ก็อยากให้เพิ่นมาอยู่ อยากให้มาแต่ดนอยู่ บอกว่ามานอนเนี่ย บางทีสิมานอนเล่นนำเด้อจ้า โอเคค่ะ สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า